ลุคเล่นน้ำต้องปัง ชุดแฟชั่นเสื้อกางเกงขาสั้น ลายดอกสุดคิ้ว ใส่สบาย แห้งไว พร้อมลุยสงกรานต์แบบเก๋ๆ ในราคาสบายกระเป๋า แน่นอนครับท่านครับ เทศกาลสงกรานต์มาถึงแล้วนะครับ แนะนำเลยครับชุดแฟชั่นใหม่ล่าสุด เป็นเสื้อกางเกงขาสั้นสุดคิ้ว พร้อมลุยสงกรานต์นี้นะครับ ชุดแฟชั่นเสื้อกางเกงขาสั้นดีไซน์ฟลิวนะครับ ลายดอกสุดฮิตที่สายแฟร์ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เป็นเนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ แห้งไวใส่แล้วเย็นสบายนะครับ ไม่อับชื้นเหมาะกับอากาศร้อนสุดๆนะครับ ทรงหลวมใส่สบายนะครับ เคลื่อนไหวคล่องตัวจะเล่นน้ำหรือเดินเที่ยวก็ไม่หวั่นนะครับ ราคาไม่ต้องพูดถึงครับ คุ้มแน่นอนครับ แต่ได้ลุคเกาหลีสายหวานสุดๆเลยนะครับ แขนสั้นไม่มีแขนเสื้อเกะกะนะครับ ความยาวชุดปานกลางนะครับ ใส่แล้วหุ่นเป๊ะนะครับ ลายดอกไม้สดใสนะครับ เข้ากับบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์บ้านเราสุดๆเลยนะครับ ซักเครื่องได้ไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแลนะครับ ใส่ได้ทุกวันในหน้าร้อนนี้นะครับ หรือจะใส่ไปเล่นน้ำก็เป๊ะปังกันทีเดียวนะครับ พร้อมให้เลือกตามคู่มือขนาดตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างนี้นะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ รีบช็อปก่อนของหมดนะครับ เดี๋ยวจะเสียใจนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ